วันนี้ฉันจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของการ coding ฟังดูแล้วอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ภาษาแปลกๆ ภาษาคอมพิวเตอร์ที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ coding ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยทำความรู้จักกับมันมาก่อน ซึ่งตอนนี้มีโครงการดีๆ อย่าง Coding Thailand ที่ทำให้เราเข้าถึงการ coding ได้อย่างง่ายๆ เชอเองก็เคยเรียนเขียนโค้ดมาก่อน และรู้สึกว่ามันสามารถสร้างสรรค์อะไรได้หลายๆ อย่างจากจินตนาการของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป .สี่ โรงเรียนเทศบาลสามวัดศาลาหัวยางทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะครับ สำหรับการเรียนออนไลน์ของวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้เสร็จสิ้นกันนะครับเรื่องของ การเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับชื่อหน่วยว่าการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้สอบออนไลน์ไปแล้วนะครับ มาครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่นักเรียนได้ดูในต้นคลิปเมื่อกี้นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การ coding นะครับหรือเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งเราจะเรียนรู้จาก ง่ายๆไปก่อนนะครับแล้วมันสำคัญยังไงล่ะครับการ coding หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ ในคลิปวันนี้นะครับ จากใน ชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นกันอยู่นะครับ นักเรียนรู้จักไหมครับว่า ผู้ที่เป็น เจ้าของหรือผู้ที่เป็น ต้นคิดของ Facebook หรือว่า YouTube หรือ Google นะครับเขาคือใครนะครับ เขาเหล่านั้นนะครับล้วนแต่เป็นผู้ที่ มีอายุที่ยังน้อยนะครับแต่ว่าเขา ได้รับความสำเร็จในชีวิตนะครับในเรื่องของ ความมั่นคงหรือว่ามี มีเงินเยอะนะครับในระดับโลกเลยทีเดียวเพราะว่า เขาเหล่านั้นนะครับล้วนแต่เป็นผู้ที่มาจากนักสร้างโปรแกรมทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเราก็ได้มาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันใน ขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าการเขียนโปรแกรม นั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับแล้วเรามาพบกันครับ
การเขียนโปรแกรมชื่อหนึ่งนะครับ ก็มีชื่อว่า coding ถ้าจะเปรียบ การเขียนโปรแกรมเหมือนกับการเขียนหนังสือ เวลาเราเขียนหนังสือ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเป็น รูปเล่มหนังสือออกมาใช่ไหมล่ะครับ ไอ้คำว่าการเขียนโปรแกรม ชื่อว่าเขียนเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ของการเขียนโปรแกรมมันได้ออกมาเป็นโปรแกรม เช่น Microsoft Word Microsoft Excel ไลน์ ซึ่งโปรแกรมพวกนี้นะครับ ก็เกิดจากการเขียนโปรแกรม แล้วทำไมเราต้องมาหัดเขียนโปรแกรม ถ้าเรา มองดูไปสิ่งที่รอบตัวเรานะครับ เวลาเราไปทำงานเนาะ เราก็ต้องใช้โปรแกรมพวก Microsoft Word Microsoft Excel ส่งเมล หรือช่วงที่เราหยุดพัก พักข้าวพักกินข้าวเนาะ เราก็จะหยิบมือถือขึ้นมาแชทไลน์ดู YouTube ดู Facebook ส่อง Instagram ซึ่งกิจกรรมในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับโปรแกรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการหัดเขียนโปรแกรมก็เหมือนเป็นการ หาความรู้รอบตัวใส่ตัวเอง อีกเหตุผลหนึ่งทำไมเราต้องมาหัดเขียนโปรแกรม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในหลักสูตรของเด็กนะ เด็กตั้งแต่ประถมยัน ยันม หก ทั้ง สิบสอง ชั้นปี เขามีหลักสูตรชื่อว่า วิทยาการคำนวณ วิชาที่พูดถึง มันมีการสอนเขียนโปรแกรมให้กับเด็กไทย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไอ้วิทยาการคำนวณน่ะ มันจริงๆแล้วมันเกิดจากสามวิชาหลักๆก็คือ หนึ่ง วิทยาการคอมพิวเตอร์ สอง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และ สาม การรู้เรื่องดิจิทัล ซึ่งสามวิชาพวกนี้นะครับ มันรวมกลายร่างเป็นวิทยาการคำนวณที่เป็นวิชาบังคับที่สอนเด็กทั้ง สิบสอง ชั้นปี แต่ไอ้ส่วนการเขียนโปรแกรมนะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมด ของวิชานี้ ส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ มันก็มาจากวิทยาการคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นในหลักสูตรที่เด็กได้เรียนก็จะได้เรียนเขียนโปรแกรมบางส่วนเท่านั้น คือไม่ได้เรียนทั้งทุกเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูคำศัพท์ในแวดวงการเขียนโปรแกรมเสียก่อน คำที่เราควรจะรู้ก็คือคำว่า coding หรือเรียกชื่อเป็นภาษาไทยก็คือการเขียนโปรแกรม หรือ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ programming คือคืออย่างที่บอกนะครับ ที่เปรียบเทียบการเขียนโปรแกรมเหมือนการเขียนหนังสือเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นโปรแกรม แต่จริงๆแล้วก่อนที่จะได้โปรแกรมออกมา มันได้เป็น source code อ่า หรือเรียกสั้นๆว่าโค้ดก็ได้ มันเป็นชุดคำสั่งที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจ ซึ่งไอตัวการเขียนโปรแกรมนะครับ มันเกิดจากโปรแกรมเมอร์เป็นคนสร้าง โปรแกรมเมอร์คืออาชีพ อ่า นักเขียนโปรแกรม นะครับ เป็นอาชีพของนักเขียนโปรแกรมที่เขาจะ เขียนโปรแกรมแล้วได้เป็นตัวโค้ด หรือ source code นะครับ แต่ไอตัวโค้ดที่พร้อมทำงานนะครับ มันก็จะกลายเป็น ซอฟต์แวร์ หรือโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน แล้วแต่เราจะเรียกชื่อนะ ซึ่งผู้ใช้งานอย่าง user ก็คือผู้ใช้งานก็จะมาใช้โปรแกรมพวกนี้ ก็ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Word Excel Line อะไรพวกนี้นะครับ ก็ล้วนเกิดจากโปรแกรมเมอร์แหละครับ เป็นคนเขียน เขียนโปรแกรมขึ้นมาได้เป็นโค้ด แล้วจากนั้นโค้ดก็กลายเป็นโปรแกรมให้เราได้ใช้งาน คราวนี้นะครับ มีศัพท์หนึ่งที่เราควรจะรู้ในการเขียนโปรแกรมคือคำว่า run ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ run แต่ run ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงวิ่งนะครับ run มันก็คือการสั่งให้คอมพิวเตอร์มันมาประมวลผลตามชุดคำสั่งที่เขียนอยู่ในโค้ด หมายถึงโปรแกรมมันทำงานอยู่ สไลด์ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงชุดคำสั่งที่คอมมันเข้าใจ คราวนี้ผมอยากจะมาเปรียบเทียบว่าไอชุดคำสั่งเนี่ยมันคล้ายๆกับกฎหมายนะ โปรแกรมเมอร์มีหน้าที่เขียนชุดคำสั่งก็คือตัวโค้ดเนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นชุดคำสั่งที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจ แต่ถ้าเป็นกฎหมายของมนุษย์ มนุษย์เห็นต้องทำตามใช่ไหมล่ะ ที่ว่าเนี่ยครับในโลกของคอมพิวเตอร์คือชุดคำสั่งเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ต้องปฏิบัติตาม ไอชุดคำสั่งที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจอะครับ จริงๆแล้วมันก็คือชุดของตัวเลขที่ประกอบด้วยตัวเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง ที่มาแบบต่อต่อต่อกัน เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นภาษาภาษาหนึ่งครับเขาถึงเรียกว่าเป็นภาษาเครื่อง ชื่อภาษาอังกฤษคือ Machine Code ซึ่งเวลาคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เข้าใจแล้วก็สามารถทำตามได้ แน่นอนนะครับ ภาษาเครื่องนะครับ ที่ประกอบด้วยชุดคำสั่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ คอมพิวเตอร์มันเห็นแล้วชิวๆเข้าใจได้สบายมาก แต่ถ้าเป็นมนุษย์เราธรรมดาถ้ามาเห็นรหัสอะไรพวกนี้ ถามว่าเราสามารถเขียนได้ไหมก็เขียนได้บอกได้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ก็ทำงานตามที่เราต้องการได้ แต่คนเรามันจะมึนหัวตายครับ เห็นแต่ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตัวเหตุนี้เขาถึงต้องมีภาษาเขียนโปรแกรมในระดับสูง ก็ยกตัวอย่างเช่น ภาษา Java JavaScript Python C C plus plus พี เอช พี ซึ่งภาษาเขียนโปรแกรมพวกนี้นะครับ โปรแกรมเมอร์คือนักเขียนโปรแกรมนะเขาสามารถที่จะเข้าใจได้สบายสบาย แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันเห็นแล้วมันไม่เข้าใจ เพราะนั้นภาษาระดับสูงมันก็ต้องมีการแปลภาษาให้เป็นภาษาเครื่องอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นภาษาที่คอมมันเข้าใจได้นะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบภาษาเขียนโปรแกรมในระดับสูง เหมือนกับภาษาท้องถิ่นในแต่ละประเทศเนาะ เช่นในโลกนี้เราก็จะมีภาษาไทย จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย แน่นอนนะครับ ถ้าเราเอาภาษาพวกนี้ไปสื่อสารกับคนทั้งโลกมันคงเขาคงจะไม่เข้าใจเนาะ เพราะเป็นภาษาที่ใช้เฉพาะในแต่ละท้องถิ่นใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราจะสื่อสารกับคนทั้งโลกเราก็ต้องเราก็ต้องมีการ แปลภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาที่เป็น international เป็นภาษากลาง ซึ่งภาษาอังกฤษนี้ ก็อาจจะเปรียบเหมือนเป็นภาษาเครื่องของโลกคอมพิวเตอร์ ภาษาระดับสูงครับ ที่นิยมไปใช้งานพวกอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อย่างที่เห็นในตารางก็อย่างเช่น ปัญญาประดิษฐ์ งานวิทยาศาสตร์แฮกเกอร์เจาะระบบ หรือเราจะไปใช้งานพวก เขียนแอปบนมือถือ พวก Android iOS หรือจะไปเขียนโปรแกรมไปเขียนเกมบนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือโน้ตบุ๊ก หรือจะเขียนโปรแกรมพวก Internet of Things นะครับ หรือจะไปเขียนเว็บทรงเว็บไซต์ ซึ่งงานส่วนใหญ่นะครับ งานเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ภาษาที่นิยมใช้จะเป็นตระกูลภาษาที่เราเวลาเขียนโปรแกรมเราต้องพิมพ์เอา ในยุคปัจจุบันนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ที่ว่าเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โน้ตบุ๊ก ปัจจุบันนี้มันสามารถที่จะย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย ไปอยู่บนมือถือก็ได้ ไปอยู่บนรถยนต์ ไปอยู่บนทีวีก็ได้ทำจึงทำให้ตัวโปรแกรม ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่คอมพิวเตอร์ สามารถที่จะไปอยู่บนมือถือ อยู่บนรถ อยู่บนทีวี ตู้เย็นอะไรก็ได้ครับ
ครับจากที่ได้ดูคลิปเป็นไงบ้างครับ นักเรียน พอจะเข้าใจบ้างไหมครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดจดนะครับ แล้วก็ปากกาดินสอก็ได้นะครับ เตรียมจดลงไปนะครับ เราจะมาสรุปพร้อมกันนะครับว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ได้ความรู้อะไรมาบ้างนะครับในวันนี้ด้วยแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะครับ นี่คือ แบบฝึกหัดของวันนี้นะครับเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วย Scratch นะครับ แล้ว Scratch คืออะไรนะครับอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายนั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ มีหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ บรรทัดที่หนึ่งครับ วันนี้เราเรียนเรื่องการอะไรนะครับซึ่งหมายความว่า Coding หรือ Programming ความหมายก็คือ การเขียนโค้ด หรือเราเรียกเต็มๆว่า source code นะครับ เพื่อสร้างเป็นโปรแกรม หรือเราเรียกว่าแอปพลิเคชันหรือ อะไรแวร์นะครับให้เติมมาด้วยนะครับ เรื่องที่สองนะครับซึ่งเราได้ดูไปจากคลิปนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณวิชานี้นะครับ มาจากสามวิชาด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม สอง มาจากวิชาอะไรนะครับ เกี่ยวกับ การใช้ เทคโนโลยี นะครับ แล้วก็สาม เรื่อง เกี่ยวกับวิชาอะไรนะครับเกี่ยวกับการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยใน การใช้เทคโนโลยีนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คำว่าโปรแกรมเมอร์นะครับมาจากภาษาอังกฤษนะครับ หมายความว่าอะไรคืออะไรนะครับ ให้นักเรียน เติมมาด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับ มีคำว่า run โปรแกรมนะครับ ก็คือการ สั่งให้โปรแกรมทำงานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ไม่ต้องเติมนะครับ ครบถ้วนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ภาษาเครื่อง อ่า ภาษาที่เราดูในคลิปเมื่อกี้นะครับจะมีอยู่ สองภาษาด้วยกันก็คือสองระดับด้วยกันนั่นเองนะครับ ภาษาระดับต่ำนะครับเขาเรียกว่าภาษาเครื่องนะครับก็คือเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าใจได้เลยนะครับ ประกอบด้วยตัวเลข สองจำนวนนะครับก็คือเลขอะไรกับเลขอะไรนะครับ เติมมาด้วยนะครับ และก็อีกภาษาหนึ่งนะครับเป็นภาษาที่สูงกว่าภาษาเครื่องนะครับ เขาเรียกว่าภาษาอะไรนักเรียนเติมมาด้วยนะครับ คือ ภาษาที่โปรแกรมเมอร์เข้าใจได้ง่ายเช่นภาษา Java ภาษา Python ภาษา Scratch ซึ่ง ในโลกนี้ก็มีหลายภาษามากเลยนะครับ นักเรียนสามารถที่จะหยุด คลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อที่จะ จด ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ครูตรวจดูนะครับในไลน์ส่งงานของชั้นป .สี่ วิชาเทคโนโลยีนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะ เขียนโปรแกรมนะครับหรือสร้างโปรแกรมนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยเราใช้อยู่ ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ แล้วนักเรียนอยากจะสร้างเป็นหรือเปล่านะครับก็ต้องเริ่มศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้นมาก่อนนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้อง เรียนรู้และก็ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับวันนี้นะครับก็คงพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ